ตงตงกฤษกรขอบคุณแฟนคลับ บัตรแฟนมีตวันเกิด Sold Out ขายหมดเกลี้ยง ทำเอานักแสดงหนุ่มตงตงกฤษกรออกอาการปลื้มสุดๆ หลังประกาศจัดงานแฟนมีตวันเกิดกับงานที่ชื่อว่าตงตง Happy Birthday Fan Meet สองพันยี่สิบสาม ที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ สามสิบ กันยายนนี้ ซึ่งหลังจากเปิดให้จองบัตรในราคา สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทเพียงไม่กี่ชั่วโมง ปรากฏว่าบัตรแฟนมีตหมดเกลี้ยง ประกาศ Sold Out เรียบร้อย ล่าสุดหนุ่มตงตงได้ออกมาโพสต์ภาพใน ไอ จี Story พร้อมขอบคุณแฟนคลับที่ยังซัพพอร์ตตนเองอย่างมากมาย ระบุข้อความว่า ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ บัตรหมดเป็นที่เรียบร้อย ใครที่ทักเข้ามาแล้ว แต่ยังไม่ได้บัตรใจเย็นๆนะครับ ผมกำลังตัดสินใจเรื่องเพิ่มจำนวนนะครับ ท่ามกลางแฟนๆที่แห่เข้ามากดไลค์ให้กำลังใจหนุ่มตงตงกันอย่างล้นหลาม